สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ มีใครโชคดีกันบ้างครับหลัง เลขรัฐบาลออก เลขก็ออกไปที่ หก หกสอง ข้างล่างออก สามเจ็ด สำหรับเลขล่าง ผมก็จะมาชี้แจงสูตรนี้ด้วยครับ เสียดายจริงๆครับสูตรนี้ จับให้ตรงนี้ ลืมตัวนี้ไปตัวเดียวครับ เนี่ย ลืมเลขสามไปตัวเดียว จับคู่ให้แค่เจ็ดเก้าเจ็ดแปดแปดสาม แต่ว่าเลขมันออกสามเจ็ด แต่เลขสี่ตัวที่ผม ขีดเส้นไว้ให้เนี่ย ความจริงมันก็มาครับแต่ว่าผมจับให้ไม่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะ ตัวนี้มันจะมาก็ เท่าที่คำนวณมาน่ะมันจะเข้าเป็นแบบนี้ แต่ผมลืมตรงนี้ไปอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันมีสี่สองตัวใช่ไหมมันได้ทั้งเก้าสี่ทั้งข้างเนี่ยสี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ แปดก็อยู่ข้างล่าง สี่อยู่ข้างล่าง ทำไมผมไม่จับเจ็ดสามไว้ข้างล่างด้วยสักตัวหนึ่ง เนี่ยเวลาเราเราจับอย่างเงี้ยมัน มันจับแล้วมันก็ไม่ถูก ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านเลยครับ เดี๋ยวที่หลังถ้าคำนวณแล้วสี่ตัวเนี่ยผมว่าให้ท่านจับเองดีกว่า หรือไม่ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง อาจจะเป็นเจ็ดสาม เพราะว่าอันนี้มันมีเก้าอยู่ตรงนี้เราก็เพิ่มเป็น เจ็ดสาม แปดสามมีแล้วก็ขาดไปเจ็ดสามอย่างเดียว เลขมันออกไปที่สามเจ็ด เพราะว่าเราเน้นล่างอย่างเดียว ถ้าซื้อเราก็ต้องกลับ เสียดายจริงๆครับแต่ว่าสูตร สูตรหลักหน่วยล่างก็เข้า ถือว่าใช้ได้อยู่ครับก็ผมบอกว่ามันมีเจ็ด ก็ สามเจ็ด สูตรนี้ยังเดินดีครับ ก็เข้าไปที่สามเจ็ด ก็เจ็ดมา เพราะว่าเลขที่มันตรงกันคือ เนี่ยครับที่คำนวณแล้ว หลักหน่วยล่างจะมีเจ็ดกับเก้ามันก็มาสามเจ็ด โอ้เสียดายครับสำหรับสูตรสองตัวล่าง ส่วนสูตรบน สูตรบนปักหมุดก็ผม บอกว่าหลักสิบมันมาหก นี่ครับ สูตรเนี้ยที่ว่าสิบบนน่ะ แล้วผมก็ติ๊กไว้ให้ด้วยแล้วเลขหกแล้วผมก็ให้หกเจ็ดหกหนึ่ง เลขมันออกหกสอง โอ้เสียดายครับต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยครับ ไม่คิดว่าสองมันจะมา เพราะว่าสูตรปลาตะเพียนมันได้หนึ่งกับเจ็ดผมก็เลยเอาหกกับหกเจ็ดหกหนึ่ง เลขมันออกไปที่หกหกสอง ผิดไปแต้มเดียวเองครับไม่งั้นน่ะถ้ามันออกหกหนึ่งนี่โอ้ ทุกๆท่านก็ได้โชคได้ลาภกันไปแล้ว เสียดายจริงๆครับ ให้หกมาแต่ว่ามันไปออกหกสอง สูตรมั่วสูตรมั่วก็มาได้แค่หก ก็ได้เจ็ดล่างไปก็เนี่ยก็ให้หกเจ็ดหกหนึ่งอย่างเงี้ย เลขมันออกหกสอง โอ้เสียดายครับต้อง กราบขอโทษอย่างแรงเลยครับ เรามั่นใจเกินไป ถ้าคนซื้อเขาก็จะซื้อขึ้นซื้อลงก็อาจจะ พอได้อยู่บางคนเขาก็ได้เลขสอง มาอย่างเงี้ยก็มาจับตรงนี้ได้ ขอโทษขออภัยจริงๆครับ สูตรมันก็เดินดีอยู่แล้วแต่ว่า เลขมัน มันมีขึ้นมีลงครับ สูตรมั่วก็มาแค่หกสูตรอันนี้ดีครับเนี่ย สูตรปักหมุดปักหมุดก็มาหกแต่ที่แถวที่ผมติ๊กเส้น เนี่ยติ๊กไว้ให้อย่างเงี้ย มันก็มีสอง หกสองก็ยังมาอยู่ เนี่ยสองอยู่ข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ย และเจ็ดก็มาคู่ข้างบนเจ็ดสามแบบนี้แต่ผม บอกว่ามันมาบน เพราะสูตรปักหมุดกับสูตรมั่วมันตรงกันก็ให้ที่หกเจ็ดหกหนึ่ง เสียดายจริงๆครับมันก็มาหกจริงๆอ่ะเจ็ดก็ไปอยู่ข้างล่างหกก็อยู่ข้างบนแต่หนึ่งตรงนี้ มันกลับกลายเป็นสอง ก็ไม่คิดว่ามันจะมาหกสองหกหกสองอีกต่างหาก แล้วก็สามเจ็ด สองก็มาตรงนี้ เนี่ย เสียดายครับ แล้วก็สูตร ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ คิดว่าหนึ่งกับเจ็ดมันจะมาแต่เจ็ดมันลงล่าง หกมันมาบน เห็นไหมครับ ที่จับคู่ไว้ให้ก็ไม่ถูก แล้วก็ เลขก็มาเข้าตรงนี้ หกสอง เสียดายครับ เลขบางครั้งเรารู้ว่าตัวไหนตัวนั้นมันจะมาแต่ว่า มันเคลื่อนครับ แล้วก็สูตรสองตัวล่างอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ อันนี้ก็ผมติ๊กไว้ให้สองห้าสองเจ็ดสองเก้าเลขออกไปที่สามเจ็ด นี่ที่ผมบอกว่าข้างล่างมันจะมีห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ได้เจ็ดกับเก้ามา ผมก็เลยเน้นไปที่เจ็ด กับเก้า กับกลายเป็นออกสามเจ็ด ก็ กราบขอโทษทุกๆท่านเลยครับ ทำให้มัน จับแล้วไม่ถูก ไม่เป็นไรครับโหงวดหน้าเอาใหม่ครับ อย่าลืมนะครับเลขลาววันนี้ ให้ซื้อเลขรัฐบาลเนี่ยเพราะว่าหวยลาวอ่ะเวลารัฐบาลออกแบบไหนมันมักจะออกกลับ อย่างตอนนั้นที่มันออกหกเจ็ดหวยลาวก็มาออกเจ็ดหก เห็นไหม ที่มันออกศูนย์หกหวยลาวก็ไปออกศูนย์หกสองตัวล่างอีก อย่าลืมนะครับ หวยลาว พัฒนาหกหกสองสามเจ็ดเนี่ยซื้อไปเถอะผมว่ายังไงมันก็ต้องมา ก็คลิปนี้ก็มาฝากทุกๆท่านแค่นี้ครับมาถามไทยครับ ขอโทษทุกๆท่านด้วยครับ ไม่คิดว่ามันจะออกหกสองเรา เน้นไปที่หกหนึ่งหกเจ็ด ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคำนวณใหม่ครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยเรา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ